กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ ช่วงที่ 2 แล้ว ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับแพรและอาจารย์พรพจน์นะคะ เมื่อเบรกที่แล้วอาจารย์ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาประจำวันนี้ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ลองไปตามกันดูได้ในแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ
จ้ะ
นี่เลย Miracle Channel TV นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยสายสดการลงทะเบียนกันได้ตอนนี้เลยที่ 024960493 หรือว่า 024960494 นะคะ
ครับ
หรือว่าจะส่งข้อความมาทาง SMS ก็ได้ค่ะ พิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ ถ้าถามลัคนาราศีรบกวนระบุจังหวัดมาด้วย แล้วก็ข้อความที่ต้องการจะถาม
จ้ะ
วันนี้มีลุ้นหนังสือกันด้วยนะคะ ก็ใส่คำว่าหนังสือเข้ามาด้วย ส่งมาที่ 4221606 ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มจาก SMS แรกกันเลยนะคะ นี่มีคำว่าหนังสือมาด้วยนะคะ
จ้ะ
เกิดวันพุธนะคะที่ 27 สิงหาคมปี 18 เวลาประมาณ 16-17 นาฬิกาปีเถาะนะคะ
ครับ
ถามดวงชะตาโชคลาภนะคะ มีเลขบ้าน 146 ค่ะ
46 พุธศุกร์คือคู่ธาตุน้ำนะครับความสงบร่มเย็นเลขหนึ่งชื่อเสียงทายอาทิตย์ถือว่าใช้ได้ครับ
ค่ะ เลขรถ 7334 ค่ะ
คู่หลังกับคู่หน้าต่างกันนะครับคู่หน้าเป็นคู่แตกหักทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุส่วนคู่หลังเก่งทั้งคิดและทำเพราะเป็นคู่ทฤษฎีคู่ปฏิบัติฉะนั้นในแง่ของรถเนี่ยขอให้ใช้น้ำพระพุทธมนต์นะครับนำมาบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
ค่ะ
ขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่เลข7ส่วนในแง่ของการเสี่ยงโชคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ย่าง40รวมถึงย่าง41นี้ต้องบอกว่าไม่เชียร์จริงๆนะครับสำหรับเรื่องทั่วๆไป
อืม
ปีจรนี้เน้นนะครับในเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงนะอาจจะได้รับมอบหมายลักษณะงานบางอย่าง
ค่ะ
ซึ่งไม่ค่อยถูกใจแต่ต้องทำ และสุดท้ายถ้าขับรถขับราฝากระวังอุบัติเหตุด้วยหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์19ตัวนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณประวานนะคะ
จ้ะ
29 เมษายน ปี 37 เวลา 11:15 น.ระบุเวลามาว่าก่อนเที่ยง นะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ถามเรื่องงานด้านที่เหมาะกับดวงนะคะ มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศไหมครับ
จ้ะ ตอนนี้ใกล้จะครบย่าง21ขวบเต็มแล้วนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ฮะ รอยต่อระหว่าง21 22รวมถึงย่าง23เนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการศึกษาการเดินทางนะครับฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้สอบแข่งขันถ้าพลาดในช่วงแรกๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ
อืม
โดยประมาณ2ปีถามว่าลักษณะอาชีพอะไรที่เด่นในพื้นชะตา
ค่ะ
จะมี2กลุ่มพอดีข้อมูลที่ได้รับไม่รู้นะฮะว่าเรียนอะไรอยู่ถ้าเป็นวิทย์เนี่ยก็ถ้าไหวนะแพทย์เภสัชนะครับการเรียนใน field ที่จบมาแล้วทำงานพวกสถาบันการเงิน หรือถ้าเป็นศิลป์เนี่ยก็ ถ้าเรียนนิตินะครับก็เน้นในเรื่องของผู้พิพากษา นิติกร
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าชอบทางอาร์ตเลยเนี่ยพวกดนตรีศิลปะการแสดงก็ถือว่าเด่นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณมณีนะคะ เกิดวันที่ 25 สิงหาคม ปี 06 นะคะ เวลาประมาณ 2 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ วันอาทิตย์ปีเถาะ ถามเรื่องเงิน หนี้สิน แล้วก็สุขภาพค่ะ
ดวงไม่โกหกนะครับอริเป็นกาลีนะฉะนั้นปีนี้ถ้าบอกว่าไม่มีหนี้ก็โกหก และถ้าบอกว่ามันจะดีเลยแบบทันทีทันใดก็โกหกเหมือนกันเอาเป็นว่าจากนี้ไปจนถึงวันเกิดนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องถนอมเนื้อถนอมตัวให้ดีที่สุด ติดอัดติดขัดนะครับแม้จะขอคนช่วยก็ลำบาก
ค่ะ
ฉะนั้นในแง่ของการทำบุญเสริมนะครับเน้นในเรื่องของแสงสว่างนะครับปีนี้ถ้ามีโอกาสซื้อพวกธูปเทียนไฟแช็กไม้ขีดไฟหรือว่าหลอดไฟถวายวัดมากน้อยตามกำลังขอให้ทำส่วนในแง่ของสุขภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
<coughs> ปีนี้ก็เน้นเลยนะฮะพวกสายตาความดันระบบเลือดนะระวังก้มลุกเร็วๆรวมไปถึงปัญหาพวกกล้ามเนื้ออักเสบส่วนพื้นชะตาระยะยาวเนี่ยผมจะฝากพวกทางเดินหายใจด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณกล้วยนะคะ เกิดวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน ปี 14 ปีกุล
จ้ะ
เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ ถามเรื่องงานและลูกค่ะ
นครสวรรค์ถามในเรื่องของงานและก็บุตร
เดี๋ยวแพรขอเพิ่มนิดนึงนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการลุ้นหนังสือ
จ้ะ
แพรขอให้ใส่ชื่อนามสกุลจังหวัดเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
จ้ะ บุตรผมบอกแบบนี้นะครับ ในระยะยาวเนี่ย ผมยืนยันว่าเขาจะเก่งเอาตัวรอดแต่ว่าบุตรอาจจะดูแข็งดูดื้อดูเชื่อมั่น
อืม
นะ ของคุณกล้วยเนี่ยเวลาดูแลอย่าไปจุกจิกกับเขามากนะฮะเลี้ยงแบบผู้ใหญ่เลี้ยงแบบมีระยะห่างปล่อยให้เขาได้คิดและก็ทำอะไรเองส่วนในเรื่องของงานตอนนี้ย่าง44นะครับ44รวมถึง45เนี่ยกาลกินีสัมพันธ์ถึงเรื่องงาน
ค่ะ
จะมีเรื่องราวที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ มีโอกาสที่จะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นและฝากในเรื่องของคู่ด้วยนะถึงจะไม่ได้ถามถ้าคุณมีคู่ครองคนรัก
ค่ะ
ช่วงนี้ หมั่นตักบาตร หรือถวายเพลพระทำให้ต่อเนื่องส่วนหลังวันเกิดช่วงกลางปีไปแล้วนะครับถ้ามีโอกาสพบเจอคนชราขอให้ให้ทานซะ
ค่ะ อืม
ทำเป็นประจำนะและดวงนี้ถ้าคุณกล้วยสนใจโหราศาสตร์เนี่ยผมเชียร์มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณภาคินค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคมปี 19 นะคะ เวลา 22 นาฬิกา ถามเรื่องอาชีพนะคะ การทำบุญบูชาพระ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกค่ะ
เป็นคนวันศุกร์นะฮะถูกต้องครับคุณภาคิน สีที่เด่นที่สุดนะไม่ว่าจะใช้ทาสีบ้านสีกระเป๋าสตางค์นะครับหรือแม้กระทั่ง สีรถของอะไรที่เราใช้อยู่นานๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆของคุณเนี่ยก็สียอดนิยมตอนนี้ฮะสีขาว
ค่ะ
นะครับสีครีมบอลเงินได้แล้วก็ถ้าปูดปาดหน่อยก็ให้เล่นสีแสดไปเลย นะส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมปีจรนี้นะครับถ้าได้มีโอกาส วัดวาอารามแห่งไหนมีสิ่งปลูกสร้างไปถวายปัจจัยสนับสนุนพวกวัสดุก่อสร้างนะอิฐหินดินทรายพวกนี้ตรงที่สุดส่วนในเรื่องของการบูชาพระ
ค่ะ อืม
ช่วงนี้จนถึงย่าง 42 ขวบนะครับเป็นช่วงเวลาที่
อืม ค่ะ
พระจันทร์เสวยอายุตามหลักมหาทักษานะครับก็ถ้าสะดวกให้ไปเช่าพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์มาบูชาคาถาบูชาพระร่วงก็คืออติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโกควบคู่กับคาถาบูชาพระปางห้ามญาติวันละ 15จบอิระชาคตะระสาครับ
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสุภชัยนะคะ ถามลัคนาราศีจากนครสวรรค์นะคะ เกิดวันที่ 27 กรกฎาคมปี 19 เวลา 7:30 น.ก็ถามเรื่องโชคลาภค่ะ
จ้ะ วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอังคาร
ออกมาแล้วนะฮะสลากกินแบ่งนะ
<laughs>
ปีจรย่าง39ไม่เชียร์นะครับและฝากระวังปัญหาในเรื่องของพวกคดีความด้วยนะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นโชคลาภก็ต้องเรียนว่าไม่เด่นครับ
ค่ะ ลัคนาราศีด้วยค่ะ
ลัคนา
นครสวรรค์
ราศีนครสวรรค์ สักครู่ครับ
ค่ะ
เป็นคนลัคนา ราศี <coughs> สิงห์ก็บอกว่าปีนี้ปี 2558 ก็เป็นอีกหนึ่งราศีครับที่จะมีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าคงจะต้องรอจังหวะเวลานะครับรอให้พระพฤหัสเนี่ยโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเกิดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
11 กรกฎาคม 58 ไปแล้วความจริงช่วงที่ผ่านมาก็มี snapshot นะครับ ในช่วงประมาณปลายพฤศจิกาจนถึงวันที่ 24 ธันวา
ค่ะ
พฤหัสยกเข้าสู่ราศีสิงห์ช่วงนั้นชีวิตก็มีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าตอนนี้ พฤหัสก็โยกกลับไปสู่ราศีกรกฎนะช่วงนี้ประคับประคอง ทำทุกอย่างอย่างมีสตินะเลยผ่านช่วงกลางปีไปแล้วชีวิตจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณ ธิดานะคะเบอร์รถ
จ้ะ
604 ค่ะ
ในแง่ของแม่บทของดาวนะฮะเลข0คือดาวมฤตยูเนี่ยด้านดีก็คือนักประดิษฐ์นักค้นคว้า ความคิดสร้างสรรค์นะหรือถึงการทำเดินทางไกลทำธุรกรรมด้านต่างประเทศแต่ในแง่ของภัยอาเพศความพลิกผันก็อย่าได้ประมาทอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์นะบริกรรมคาถาชินบัญชรและแตะที่เลข0
ค่ะ ค่ะ เบอร์โทร 6101
จับ61นั่นแหละมาเป็นคู่หลังเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับ 61กำลังพระเคราะห์รวมกันได้27เป็นคู่สมพลฮะหมายถึงชื่อเสียงเด่นดังประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณโยธิกานะคะ เกิดวันศุกร์ที่ 27 มกราคม ปี 14 ปีจอ
เดี๋ยวตีเลย22 22
22 มกราคมแม่เหมือนกันเลยค่ะ หยอดคนละ 5 บาท
จ้ะ
นะคะ 22 มกราคม ปี 14 ปีจอนะคะ 11:45 น.จังหวัดนครสวรรค์
จ้ะ
ปีนี้ดวงเป็นไงคะ มีโชคไหม แล้วก็บูชาอะไรดีค่ะ
เป็นคนวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับผมดูคาบเกี่ยวเลยทั้งย่าง44และ45 หรือแม้กระทั่งในพื้นชะตาดวงนี้ก็ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคแต่อย่างใดอันนี้ผมพูดจริงๆนะฮะส่วนในเรื่องของการบูชาพระเคราะห์ที่เสวยอายุ
ค่ะ ค่ะ
จนถึงย่าง50นะครับก็คือพระอังคาร นะอยู่จังหวัดอะไรนครสวรรค์ก็ให้ไปเช่าพระปางสายญาติ นะครับที่นครสวรรค์หรือว่าที่จังหวัดใกล้เคียงก็ได้นะครับอัญเชิญมาบูชาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐานแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระ
อืม
อังคารทุกวันวันละ 8จบ
ค่ะ
ติหังจะโต โรทินังนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณไข่มุกนะคะ มีเลขที่บ้าน/07 ค่ะ
มฤตยู กับพระเสาร์ ไหนลูกนั่นพศเกิด
ไม่มีไม่ใช่ <laughs> ขออภัยกับคุณผู้ชมเอาใหม่นะคะ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิด
26
26 สิงหาคม ปี 07 นะคะ
จ้ะ
วันพุธ 8:17 น.ถามดวงทั่วไป ลัคนาราศี แล้วก็สีที่ถูกโฉลกค่ะ
กรุงเทพมหานครนะครับ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันนะครับ
ค่ะ
กันช่วงนี้ก็คงจะเตือนกันนั่นแหละนะครับเพราะบาปประเคราะห์สถิตอยู่ในราศีเกิดอย่างน้อยจนถึงช่วงสิ้นปีเลยคือพระราหู ในแง่อิทธิพลของพระราหูก็คงจะเตือนเน้นย้ำในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียง การถูกใส่ร้ายป้ายสีบัตรสนเท่นะครับคนเล่นงานแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลับๆเบื้องหลังพวกนี้หรือแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของพวกสุขภาพ
อืม
นะฝากระวังด้วยนะครับส่วนในเรื่องของสีโฉลก
ค่ะ
สีที่ถูกโฉลกตลอดชีวิตนะครับก็อย่างที่ผมเรียนรถกระเป๋าสตางค์นะครับสีบ้านอะไรพวกนี้ก็ใช้กลุ่มพวกเทาน้ำตาลนะ
ค่ะ
พวกควันบุหรี่พวกนี้ดีครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเทพนะคะ เกิดวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมปี 28 เวลา 7 นาฬิกาถามว่า ดวงปีนี้ตกปีชงเสริมดวงอะไรทำบุญอะไรดีคะ
จ้ะ ก็ใช่ครับปีนี้คุณได้รับอิทธิพลในเรื่องของปีชงนะครับ
อืม
ก็ฉลูกับมะแมเนี่ยชงเต็มๆนะครับ
ค่ะ
ก็ให้อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย <coughs> ก็ไปที่ศาลเจ้าจีนในจังหวัดก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ในแต่ละศาลเจ้าจีนนั้นก็จะมีพระนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยจะคอยบอกกล่าว
อืม
ให้ทำพิธีเสริมชะตาหรือว่าแก้ชงอย่างไร
ค่ะแก้ชงค่ะ
นะครับไม่ได้ยากลำบากเลยขอให้ไปทำในช่วงก่อนตรุษจีนก็ได้นะครับส่วนในแง่ของทางโหราศาสตร์เองปีนี้เน้นถ้ามีโอกาสได้ <coughs> ขออภัยครับบริจาคในเรื่องของทุนการศึกษาขอให้ทำซะนะปีนี้ทำอะไรมันเป็นไปอย่างคำถามนั่นแหละกัมมะนอกจากจะแปลว่างานแล้วยังแปลว่าการกระทำกัมมะเป็นกาลีติดขัดมีปัญหาเรื่องงานและปีนี้สำคัญมากนะผมฝากจะพูดอะไรคิดเยอะๆนะครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะคุณอะไรคะ
จะถามให้น้องชายอะค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอทราบวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
15 มกราคม 13ค่ะ
ค่ะ
ตรงกับวันอะไรคะ
วันพฤหัส
จ้ะ
ค่ะ เวลา
6:20 ตอนเช้าอะค่ะ
6:20 นาทีเช้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถามลัคนาราศีค่ะ
ตอนนี้ จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
6:20 ตอนเช้าลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ธนูตอนนี้ก็ <coughs> อดทนนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับ จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเลยผ่านช่วงครึ่งปีหลังไปแล้ว แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ถามต่อเลยค่ะ
แล้วก็ แล้วเรื่องลูกน้องอะคะ
น้องชายทำกิจการอะไรครับ
เปิดกล้องวงจรปิดอะค่ะ
อ
แต่ตอืนนี้อยู่ที่เชียงใหม่อะค่ะ
ม
จ้ะ คืออย่างที่ผมเตือนเมื่อสักครู่นั่นแหละนะคือตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องงานพอสมควรถูกไหมฮะรวมถึงปัญหาในแง่ของการเงินด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะคือปีนี้ดาวการเงินเสียเลยแล้วก็ในแง่ของบริวารหรือว่าลูกน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จะมีปัญหาในเรื่องของการบังคับบัญชามากพอสมควรนะครับ นะลูกน้องหัวแข็งดื้อ ก็ฉะนั้นวิธีการจัดการก็อย่างที่บอกบางครั้งอาจจะต้องปล่อยให้เขา มีอิสระในแง่ของการทำงานบ้าง ปีนี้ฝากนะครับ ตอนนี้ย่าง46นะ46ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยหลังวันเกิดเนี่ยนะครับเรื่องเงินเนี่ยชัดๆเลยนะครับ ให้ทางคุณน้องชื่ออะไรนะฮะขอโทษ
เอกสิทธิ์ค่ะ
ให้คุณเอกสิทธิ์เนี่ยนะครับให้ชีวิตสัตว์ทุกเดือนเดือนละ10ตัว
ค่ะ
ชีวิตสัตว์
ใช่ผมกลัวเขาเป็นหนี้นะถ้าเป็นอยู่แล้วก็กลัวจะมีเพิ่มมากขึ้น นะฮะเข้าย่าง46เนี่ยเรื่องการเงินชัดที่สุดเลยนะครับ
และ สัตว์ประเภทปลาประเภทไหนอะไรก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็อยากให้ไปซื้อปลาที่คนเขาใช่จะซื้อทำอาหารแล้วก็ถ้าเป็นปลาเล็กๆบางทีแม่น้ำใหญ่เขาว่ายไม่ไหวนะครับ
ในตลาด
<coughs> ก็ดูตามความเหมาะสมเป็นปลาดุกก็ได้เพราะปีนี้ผมระวังฝากให้เขาระวังศัตรูหรือคนไม่หวังดี
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ทำถึง กี่เดือนคะ
ก็ถ้าตามสะดวกนะครับนะสัก2 เดือนครั้งก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะอันนี้คือที่ผมพูดนี่คือหลังวันเกิด
ค่ะ หลังวันเกิดนะคะ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้เขาเลือกทำในวันจันทร์
อืม
ให้ทำในวันจันทร์
ใช่กี่โมงก็ได้ให้ทำวันจันทร์
ได้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วถ้าปล่อยอย่างนี้ทุกเดือนก็ลูกน้องก็จะดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะ
มันไม่มีใครที่จะผ่านพ้นทุกปัญหาได้ 100% สิ่งที่แนะนำเนี่ยหนักเป็นเบาอะ
โอเค โอเคได้
นะ
อืม
แล้วคู่ครองเขาจะมีไหมคะ
ดวงจะมีการเปลี่ยน ความรักแต่ว่าข่าวดีเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงย่าง46ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะ ถ้าเขาไม่ได้มีหุ้นส่วนมาสนับสนุนเขาก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ
โอเค
อืม
จะเด่นเรื่องรักแต่จะเสียเรื่องตังค์กับลูกน้อง
อืม นะคะ
แต่ถ้าคนนี้เข้ามาก็ดีใช่ไหมคะพี่
ถ้าเข้ามาปีนี้ดีและเหมือนกับว่าจะเข้ามาแบบไม่ได้คาดคิดหนึ่งนะ จะมีพ่อสื่อแม่ชักนะครับหรือแม้กระทั่งแบบบางทีเราไม่ต้องขวนขวายจะมีคนมาสนใจเอง
ค่ะ
อืม
นะจะเด่นในเรื่องของความรักนะจ๊ะ
โอเค
ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
จะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตอบ SMS กันต่อนะคะ คุณสุนีนะคะ เกิดวันพุธที่ 4 มีนาคมปี 02 เวลา 15:20 น.ปีนี้นะคะ โชคลาภการเงินเป็นอย่างไรบ้างค่ะอาจารย์
ก็ตรงกับวันพุธนะฮะ
ค่ะ
การเงินเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวานะครับถามว่ามีเข้าไหมมีนะแต่มักจะมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายอยู่เสมอและ เตรียมสแตนบายไว้ถ้าไม่ได้เสียเงินในเรื่องของซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยก็จะเป็นเพื่อสุขภาพของตัวคุณเอง
อืมค่ะ
นะครับสำหรับคุณสุนีปีจรนี้ถ้ามีโอกาสได้บริจาคเงินให้ทานผู้พิการเรื่องของการสื่อสาร นะครับคนที่หูหนวกเป็นใบ้พวกนี้ขอให้ทำนะส่วนโชคลาภก็ไม่เด่นจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเอ๋นะคะ เกิดวันจันทร์ที่ 11 เมษายน ปี 26 ปีกุลนะคะ เวลา 10:45 น.ถามคู่ครองความรักนะคะ โชคลาภ แล้วก็ลัคนาราศีจากจังหวัดอยุธยาค่ะ
จ้ะตรงกับวันจันทร์ถูกต้องพระนครศรีอยุธยา ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุน นะครับเมถุนโดยรวมเนี่ยปี 2558 ก็ยังพอเดินไปได้นะครับมีโอกาสจะได้ลาภผลจากคนใกล้ชิดรวมถึงในเรื่องของการคบค้าสมาคมการเดินทางนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของแต่ถ้าถามถึงการเสี่ยงโชคโดยตรงไม่เด่น โดยเฉพาะครึ่งปีหลังไปแล้วนะครับคู่ครองคนรัก
ค่ะ
ย่าง 32ถ้ามีคู่อยู่แล้วปีนี้ในแง่ของความรักความสัมพันธ์จะปรับตัวดีขึ้นถ้าเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาในทางกลับกันถ้ายังโสดจะมีคนเข้ามาแต่คุณจะถูกใจหรือไม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ไม่ถูกใจแต่ดีจะเป็นทรงนั้นนะครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณนิรมนนะคะ เกิดวันที่ 3 มีนาคมปี 08 เวลา 1:35 น.เป็นเช้าพุธนะคะ ถ้าเรียนโหราศาสตร์แล้วจะทำงานที่บ้านได้ไหมคะ เพราะว่าต้องดูแลคุณพ่อและก็คุณแม่ด้วย
ก็ ส่วนหนึ่ง ก่อนจะพูดถึงในเรื่องของการเรียนโหราศาสตร์ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเลือกเดินเลือกทำก่อน การดูแลบุพการีเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นะและขอให้เชื่อผมนะถึงคุณจะมีปัญหาอะไรในชีวิตสุดท้ายมันก็จะผ่านพ้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้และโหราศาสตร์นั้น
ค่ะ
ผมเชียร์ให้เรียนจริงๆนะครับมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโดดเด่น ในระดับหนึ่ง
อืม
ถึงจะไม่ได้ถึง ดัง ทั่วประเทศนะแต่ในแวดวงกลุ่มคนใกล้ชิดปากต่อปากเขาจะยอมรับในฝีไม้ลายมืออยู่จังหวัดไหนจะได้ไม่ได้บอกนะ
ค่ะ ไม่ได้บอกมา
ถ้าสะดวกผมก็เชียร์ให้มาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะครับให้ไปเรียนที่สมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นี่แหละคอร์สใหม่จะเปิดเรียนตอนประมาณต้นมีนานะผมฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ละกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
085
ค่ะ
143 2914 นะครับ1วิชาเนี่ยเรียนสัปดาห์ละ1วันเสาร์อาทิตย์แล้วแต่ตารางเรียนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาเรียนประมาณ3เดือนถ้าตั้งใจจริงก็ผมยืนยันว่าดวงแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ประกอบเป็นสมาชีพได้นะครับ
โอ้ ดีค่ะ ก็เดี๋ยวย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
จ้ะ
นี่ก็คือรวมถึงคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ด้วย ต้นมีนาคมนี้นะคะ ก็จะเปิดอีก1คอร์สนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 085-143-2914 นะ
ค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ
จ้ะ
คุณดนนะคะ วันเสาร์ที่ 12 ตุลาคมปี 17 เวลา 17:18 น.นะคะ ถามลัคนาจากจังหวัดตากนะคะ ก็ถามว่าปี 58 จะมีที่บ้านจะมีบ้านมีที่ไหมคะ แล้วก็ทำพืชเกษตรจะดีไหมคะ
จ้ะ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน นะครับมีนก็จะต้องเตือนเพราะว่าบาปประเคราะห์เล็งดวงชะตาอยู่นะครับ
ค่ะ
เป็นพินทุบาทนะก็ให้ระวัง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะ
ค่ะ
เกณฑ์จะได้มาในแง่ของที่ดิน นะครับหรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยเนี่ยอดทนนิดหนึ่งตอนนี้ก็คือย่าง41นะครับของคุณเนี่ย42เต็มย่าง43มีโอกาสสมหวัง
อืม
นะครับในเรื่องของที่ดินที่ทำกินที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ถามว่าจะทำเกษตรดีไหม ถ้าทำเกษตรโดยตรงก็ไม่เชียร์แต่ถ้าทำเป็นลักษณะสวนสมุนไพรเชียร์นะครับ นะลองดูว่ามีความรู้ในกลุ่มนี้ไหมคือถ้าพูดง่ายๆทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องสุขภาพดีจ้ะ
ค่ะ อ๋อโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราคงต้องพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรายังมีพูดคุยสายสดกันอยู่ลงทะเบียนกันที่
ครับ
024960493 หรือว่า 024960494 หรือจะส่งข้อความมาทาง SMS นะคะพิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดข้อความที่ต้องการจะถามและถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการร่วมรุ้นที่จะได้รับหนังสือในวันนี้ด้วยจะวงเล็บมาก็ได้นะคะเป็นคำว่าหนังสือแล้วก็ขอชื่อนามสกุลจังหวัดต่อท้ายมาด้วยนะคะส่งมาที่
จ้ะ
4221606 เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ